สวัสดีครับผมดาบตำรวจวิไชยชาญ ล่องหลงตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสวี ปฏิบัติงานในตำแหน่งสายตรวจรถยนต์ผมรักอาชีพตำรวจตั้งแต่เด็กมีความอยากเป็นตำรวจจึงพยายามสอบเข้ามากว่าจะได้ยากมากใช้เวลาถึงสี่ปีนะครับ ระหว่างที่ผมไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จุดเฝ้าตรวจผมก็จะเปิดตัดผมอยู่ที่สถานปฏิบัติการให้กับชาวบ้านประชาชนในพื้นที่ได้มาตัดผมด้วยและในช่วงเวลาที่ออกเดินลาดตระเวนในพื้นที่ในหมู่บ้าน ก็จะนำอุปกรณ์ตัดผมติดตัวไปด้วยเมื่อไปถึงบ้านชาวบ้านทักทายเยี่ยมเยียนทั่วไปเจอคนแก่เด็กๆผู้ป่วยติดเตียงผมก็จะตัดผมให้เขาไปด้วยทุกๆที่ที่ผมไป เมื่อชาวบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสพูดทักทายมิตรไมตรีที่ดีต่อกันมีความชื่นใจหลังจากได้ปฏิบัติการตัดผมให้ทำให้ผมมีความสุขบางคนจะยื่นเงิน ยื่นตังให้นะผมก็ไม่รับ ก็ทำด้วยใจงานจิตอาสาทำด้วยใจรักและคิดว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะเกษียณเกษียณแล้วก็จะทำต่อไปครับเพราะว่ารักในอาชีพนี้รักในตำรวจ อยากให้ประชาชนไว้วางใจ